ท่าน,นที่รักคะกด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะขอบพระคุณมากเลยคะ่ะรักทุกคนนะบ๊ายบายคะ่ะ